ไม่ใส่ก็ไปนำพี่น้องเอ้ยจะมาหวงคัก พี่น้องเบิ่ง เอาไปเลย แล้วบ่ให้บ่หยังบ่ปล่อยอ่ะทั้งอยากนอนทั้งอยากทั้งหวง เข้าใจไหม ถ้าทำขาดอีกจะไม่เย็บให้ เนี่ยไม่เย็บให้แล้ว เข้าใจบ่ เข้าใจไม่เข้าใจ ถ้ามันขาดจะไม่เย็บให้นะ เล่นกับน้องนะทำไมชอบเล่นแรง ขาดหมด ไม่ต้องมาทำตากระพริบกระพริบเลยให้แค่วันเดียวขาด จับน้องเบาๆ จับน้องเบาๆ หวงหวงแต่เล่นแรง ของใคร นอนกับน้องนั่นแหละ นอน ไปไหนก็เอาไปด้วย เฮ้ยคักเนาะ ใครให้ตุ๊กตาพี่ฝนเหรอ กี่ตัวแล้วพี่ให้น่ะขาดหมด ตัวนี้ก็บ่ทันโดนหรอกยายถ้าเบิ่งโลด
What sofa you like?
I don't know.
ไม่มีอะไรที่คล้ายกัน
No. I not like.
ไม่ได้ทำอะไรประทับใจ แต่ก็ไม่รู้ทำไม มันต้องได้เธอ
I not like sofa.
เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลไม่รู้ยังไงไปคนละทาง
No. อ้าว
วนมาเจอทุกที
ไป เนาะ เข้ามาก็เห็นแต่เสื้อผ้า มาดูโทรทัศน์ จะซื้อโทรทัศน์ไปให้แม่ ฮะ I don't know I look around อะ
ผมแนะนำนิดนึง
ว่า
ครับกลับไปนะครับพี่เปิดทีวีเสร็จพี่กดปุ่มนี้นะครับนี่ input นะครับ
Oh, input.
input นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า AV แล้วก็กด
โอเค
press โอเค
โอเค โอเค
First thing to press input and you choose
อ๋อไปถึงเสียบ
เหลืองขาวแดงก็ไม่ต้องจูน แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็เลื่อนมาที่ A
เนาะ
สวัสดีครับ
พี่น้อง ได้ละทีวีให้ยาย You think you can put for her?
Oh yeah. Easy, easy, easy,
You sure?
Easy.
But you need to buy the plug there.
Just ask him if the battery.
มาซื้อทีวีให้แม่ยาย อยากได้ที่นั่งเด็กน้อยเหรอ ไป Yes, I don't need anything. ใส่ใส่
And small one.
Where you wanna put นะ
No, I don't know. This one, okay. One, two.
One enough มั้ง
Huh?
One enough.
Yeah?
Yeah. What you think?
Okay.
ไป
Normally
ฮะ
1,000, 9,500.
No, inside ปุ่นน่ะ 1,000 but this one อะไร special for หลาย for Simba ชื่อหัวอาหาร